เอาใครบ้างคะหนูกับพี่เต๋อ
ไม่กระเตอต้องประกบให้น้องยืนตรงกลางลูก
เอา
ไม่ได้
ต่อดีนะ
เราเป็นผู้จัด เราเป็นผู้จัด
เฮ้ยเรามาถึงวันนี้แล้วเหรอเนี่ย
มันถึงวันนี้ได้ยังไงอ่ะ
พี่ตี มันต้องเดี๋ยวมันมีวันหน้าอีก
ก็ต้องยอมให้ new gen
แล้วมันก็อยู่
มันมีอะไรหรอ
ให้มายืน45หน่อยพอเดี๋ยวพี่ตกกล้อง
แป้งจี
พี่อยากเกิดปะ
จีแป้ง
พี่ไม่ได้เกิด พี่กลัว
นักบอลหญิง
ภูเก็ตใช่
ไปแล้วนะ
มาค่ะ
มาค่ะถึง เปิดถึงวันแล้วค่ะ
โอ้ finally ค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะ
finally
ใช่ถึงวันนี้แล้ว
และแล้ววันนี้ก็มาถึง
วันนี้ที่รอคอยค่ะ
แล้ววันนี้ก็มาถึงทุกคน
วันที่ใหม่กับพี่เต๋อ work โปรเจกต์นี้กันมา2 ปี ค่ะใหม่ทำโปรเจกต์นี้มา2
ครับ
ปีค่ะแล้ววันนี้ก็มาถึงเป็น first premiere
ครับ
press ก็คือให้ผู้โชคดีแล้วก็ทุกคนที่ซื้อบัตรนะคะได้มานั่งดูพร้อมๆกันกับ
ครับ
first episode ค่ะซึ่งวันนี้วันที่27แล้วก็วันที่
ครับ
on air จริงๆคือ1 พฤศจิกาค่ะ
วันที่หนึ่ง
ตื่นเต้นกันไหมทุกคน
ใช่
มาก
ให้ ถามผู้จัดทั้งคู่ก่อนที่ผมปั้น
อืม
โปรเจกต์นี้ขึ้นมา
เป็น feel เหมือนอยากเรียกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูอ่ะเป็น feel แบบมาดูกันได้แล้วนะมาดูเถอะอยากให้ทุกคนได้ดูเป็นผลงานที่เหมือนใหม่กับพี่เต๋อ
ครับ ครับ
ที่เติบโตอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคนแล้วก็ได้แบบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรากันมาเยอะมากๆนะคะ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นโปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไง
เต๋อนะคะ
ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมไปขอความช่วยเหลือจากหลายคนมากแล้วก็เหมือนเราเริ่มต้นกันมาสองคนนะครับจากผมกับน้องใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สร้างบริษัทแล้วก็สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ วันนี้มันเป็นวันที่แบบเหมือนครั้งแรกเหมือนประมาณว่าแบบคล้ายๆว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกมาให้คนดู มันก็แบบมีความ
เหมือนเราออกมาจากห้องคลอดอ่ะแล้วเป็น feel แบบพี่คะนี่ลูกหนูเอง
ใช่ ตื่นเต้น นี่น้อง ClaireBell
ใช่นี่คือ ClaireBell นะคะ
ใช่ครับก็ตื่นเต้นครับแต่ผมเชื่อว่า ClaireBell จะทำให้ทุกคนแบบดีใจและมีความสุข
ลูกบ้าง แม่ใหม่แนะนำลูก
น้องคนนี้นะคะ2 ขวบครึ่งนะคะคนนี้ชื่อน้องเมเบิลนะคะแล้วก็คนนี้ชื่อน้องแตงจีนะคะก็นักวิทยาศาสตร์กับนักบอลมาเจอกันนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายนักแสดงดูก็ต้องมาฝึกการแสดงใหม่หมดเลยค่ะแต่ว่า
นะ
inner เขามีของ ก็เลย push ไปทางสายแบบศิลปะได้ค่ะ
ลูกกับแฟนจีบ้าง
เอาเลยลูก
วันนี้มาถึงแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ก่อนอื่นก็คือแบบขอบคุณค่ะที่หนูได้มีนามสกุลเป็นแบบเมเบิลไมมีเดีย ดีใจมากๆคนแรกค่ะ
ตอบดีจัง มาแล้ว
คนแรกที่หนูตอบก็ขอบคุณพี่ค่ะที่ให้โอกาส ใช่หนูแบบหนูดีใจมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณที่หนู partner แบบน้องน่ารักมากๆ
มันยากไหมลูกเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
มัน
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากๆค่ะเรียกว่าสมกับ ถึงมาเหมือนแบบว่า สุดยอดมากๆเลยที่มาถึงตอนตรงนี้
การรอคอย
ใช่สมการรอคอยค่ะแล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองและทุกคนมากๆ
แสดงว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมาก
เอ๊ะ
เฮ้ย
คำถามนี้ดู
หมายถึง
ไม่
ไม่ดีเลย
หมายถึงว่าการถ่ายทำงาน
การบ้านมันหนัก
มันอึดอัดมาก
บทบาท
เพราะหนูรู้สึกมีความสุขมากๆแล้วหนูแบบดีใจมากๆที่ตัวเองได้มาอยู่ณตอนนี้ตรงนี้ค่ะใช่
แล้วลูก
ค่ะหนูก็
เป็นจี
แม่
อย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาสนี้กับหนูเพราะว่าหนูไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลยค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยแล้วก็ได้แสดงเป็นตัวหลักเลยก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่เมเบิลแล้วก็พี่ๆจากทุกฝ่ายค่ะที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะ ใช่หนูดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะที่วันนี้ผลงานชิ้นนี้ก็จะได้ออกไปให้กับคนได้ดูเห็นใช่
คนได้
มีแม่มาดูไหม
วันนี้มาดูค่ะแม่มาดูด้วย
แม่มาจากภูเก็ตเนาะแม่บินมาเลยภูเก็ตทุกคนนะเด็กในค่าย
ใช่ค่ะบินมาเลย
เอาลูกชิ้นมาฝากป่ะ
แม่บินมาต่างจังหวัดหมดเลยนี่โคราช
แม่ลูกชิ้น
พี่เตยอยาก
กินลูกชิ้น
อย่างสองคนรู้สึกว่าอะไรที่มันยากที่สุดที่เราสามารถผ่านมันมาได้นะวันนี้แล้ว
ไม่ใช่
ก็หนู
เอาน้องก่อนลูก
ถามน้อง
เอาลูกก่อนเป็นไงบ้าง
อ๋อ ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าที่ผ่านมาได้อ่ะก็คือหนู
มันจะตอบว่าใหม่ เอาเหรอ
กับสิ่งไหนที่ยากที่สุดที่รู้สึกว่าเราสามารถทำมันผ่านมาได้
เรียกการ acting แล้วกันค่ะเหมือนแบบว่าหนูได้รับทักษะเพิ่มทุกๆครั้งในแบบเวลาที่พี่ๆเขาสอนนะคะ
อะไรยังไงบ้าง
ได้ความรู้เพิ่มตลอดเวลาทุกๆคิวทุกๆแบบการฝึกฝนขอบคุณ
ก็ จริงๆการแสดงมันท้าทายมากๆค่ะเป็นเรื่องแรกของพวกหนูทั้งสองคนแล้วก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่ค่ะในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าพี่ใหม่พี่เต๋อก็ไม่เคยแบบปล่อยเราเลยค่ะแบบว่าในการหมายถึงว่า
มันดีใช่ไหม
ในการ
มันดีใช่ไหมลูก
ถ่ายค่ะในการถ่ายคือพี่ๆก็จะมาอยู่หน้าเซตมาคอยช่วยไกด์ช่วยแนะนำพวกหนูตลอดก็คือ เวลาหนูไม่มั่นใจหรือว่ากลัวพี่ๆก็จะแบบเอ้ยมีพี่อยู่ตรงนี้นะก็ต้องขอบคุณ
อย่างเต๋อกับใหม่แบ่งหน้าที่กันยังไงในกองที่ต้องทำ
อ๋อชัดเจนเลยครับคือผมจะไปดูแลเรื่อง part production เรื่องเขียนบทอะไรเรื่องแบบการถ่ายทำอะไรส่วนคนนี้ก็จะเป็น part ของ artist management ครับแต่ดูแลเขาจะใกล้ชิดเด็กๆมากก็จะแบบต้องแบบเหมือนปรับลุคต้องแบบเหมือนสอนการแสดงพาไปออกงานเลือกเสื้อผ้าแม้กระทั่งแบบตื่นกี่โมงก็ต้องบอกว่าควรจะตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยนอนอย่านอนดึกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาดูแลคือน้องใหม่ดูแลแบบ เหมือนเป็นแม่พี่สาว
จริงจริงค่ะแม่
ยังไงแบ่งเวลา
เหมือนครอบครัว
เหมือนพ่อเหมือนแม่
แบ่งยังไงเพราะว่างานเรางานส่วนตัวเราก็มีงานส่วนรวมเราก็ต้องทำ
ก็เยอะ
ค่ะก็อย่างใหม่เองอะค่ะพอจบงานส่วนรวม ก็คือใหม่อย่างใหม่เองก็หลังจากจบไม่อยู่อะค่ะมันจะมีแกลบว่างสักพักหนึ่งที่ใหญ่ๆอันเนี้ยค่ะอันนี้ใหม่ก็คุยในขณะเดียวกันใหม่ multitask มากใหม่ทำได้หลายอย่างพร้อมกันใหม่ก็จะคุยกับทางช่องวันเรื่องโปรเจกต์ต่อไปใช่ไหมแล้วก็ใหม่ก็รู้แล้วว่าใหม่มีวรนาถต้นปี ซึ่งปีนี้ใหม่ก็จะพอจบไม่อยู่ใหม่จะมีแกลบหนึ่งว่างๆเนี่ยใหม่ก็ลุยงานเบื้องหลัง ลุยเบื้องหลังดูแลเด็กทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยถึงบอกว่าเนี่ย ClaireBell เสร็จแล้วขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้แม่จะไปเป็นวรนาถแล้วนะ
โอ้
แม่ก็จะไปคลายตะขาบต่อ
ไปเป็นคุณยาย
ดังนั้นก็ใช่จะไปเป็นคุณยายแล้วก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ แต่ในขณะเดียวกันล่ะค่ะต่อให้ถ่ายวิญญาณวรนาถก็คงจะต้องมี ลูกๆไงก็ต้องดูเผื่อว่าเขามีแฟนมีตมีอะไรอย่างเงี้ยใหม่เองก็ต้องเป็นคนดูแลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ดั่งใจ สองคนเนี่ยผลผลิตของเรา
เกินคาด ภูมิใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกดีใจคือ เขาเป็นเด็กดี สองคนนี้เขาเป็นเด็กดีแล้วก็แบบว่า อ๋อค่ะ ใช่รู้สึกดีภูมิใจนะ ค่ะ
พี่ก็เข้มงวดกับเรา
พี่เขาเข้มงวดกับเรายังไง เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดเรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราไปในทางที่ดีค่ะแล้วก็บอกว่าอะไรไม่ดีไม่ดีมาก
แต่ ใช่แต่ว่าถ้าสมมติ เด็กๆเราแอบดื้อแอบซนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่า
เพราะถือว่าเราสอนดีแล้ว
เราสอนแล้วแต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไร
ใช่ใช่
ทุกคนต้องใจเย็นเพราะเด็กก็คือเด็กก็ต้องให้เขาเติบโตไปในทางที่เขา มั่นใจ เราจะไปแบบบังคับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็ ค่อยๆทะนุถนอมกันไปค่ะ
ยังไงฮิวใจน้องยังไงถ้าน้องเล่นไม่ได้หรือว่า มันยากมาก เราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งผู้จัดด้วยมันต้อง
ใช่สำหรับใหม่อะใหม่ part ผู้จัดอะใหม่ค่อนข้างจะแบบ ไม่เอามาไว้ในตัวเองเลยอะใหม่จะเน้นเป็น part ที่แบบ เขาเป็นน้องเป็นคนในครอบครัวเราเวลาแต่เวลา acting อะไรอย่างเงี้ยง่ายเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าจุดไหนไปแค่โดน จิ้มแบบโดนจุดนี้นิดเดียวปึ้งเขามาเลยอารมณ์มาเลยเรารู้หมดเพราะหนูรู้ทุกอย่าง ของเด็กทุกคนหมายถึงว่ารู้พื้นเพว่าแต่ละคนเองเนี่ย sensitive เรื่องอะไรถ้าเขียนบทเขียนเรื่องเขียน touch ตรงนี้นะเขาจะมาเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรักครอบครัวรักคุณยายเพิ่งเสียคุณยายไปเขาก็จะอย่างวันนี้ก็ใช่ก็จะคิดถึงคุณยาย ใช่ น้องแม่เขาก็จะแบบ คนนี้ร้องไห้ง่ายอ่ะไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแล้วก็แสดงเก่ง
แอนเซนซิทีฟ
ใช่คนนี้เขามีของเขาอยากเป็น acting coach เขาอยากเป็น acting coach แล้วก็ค่อยๆไต่ไปนะลูกเป็นนักแสดง
จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
อย่างเราสองคนระหว่างพี่เต๋อพี่ใหม่เรากลัวใครมากที่สุด
โอ้โห
ไม่
มีตามด้วย
น่าสนใจครับ
คิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้คิดว่าเราอยากพูดอะไรก็พูด
ก็ทั้งสองท่านเลยค่ะเพราะว่าหนูเคารพทั้ง
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นจำแนกว่าพี่เต๋อน่ากลัว
สองท่าน
แบบไหนเออ
ยังไงพี่ใหม่แบบไหน
พี่ใหม่เขา
เอาจริงเอาจริงว่า
เมาเลยลูกเมาเลยจริงๆ
ผมยังกลัวน้องใหม่เลย
อ๋อใช่
อันนั้นรู้
ครับผม
อะไรยังไงพี่เอาพี่ใหม่ก่อน
พี่ใหม่เขาจะเป็นคนแบบว่า
เอาพูดความจริงลูก
ด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อน
พูดอยู่ อ่ะ
แต่ถ้าพี่ใหม่พอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จถ้าผ่านเข้าด่านพี่เต๋อแปลว่าเราเริ่มแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้วแปลว่ามันร้ายแรง
ยังไงมันลองเล่า moment นะมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันสิ่งที่เราคิด
อ๋อเหมือนพี่ใหม่เขาจะพูดอีกรอบแรกก่อนถ้าแบบว่าอ่ะแล้วพี่เต๋อก็จะ
ตะโกนทำไมอะลูกตะโกนทำไมนี่โกรธพี่หรือเปล่าไม่ได้โกรธพี่ใช่ไหม
มุมมองที่สองอ๋อหนูขอโทษค่ะ
แต่ตอนนี้พี่ใหม่เก่งมากเลยนะ
ใช่เหมือนแบบ
อยากรู้ว่าจะพูดอะไร
อ่ะต่อลูก
ไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะแบบการทำตัวยังไงให้เหมาะสมและเป็นเด็กที่น่ารักค่ะใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อนถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้นต้องปรับปรุงจริงๆแล้วนะมัน
หนัก
เรื่องใหญ่
ไม่ได้แบบเล่นๆแล้วนะมันควรทำเลย
คือถ้าแบบพี่ ถ้าพี่เต๋อพูดแต่ว่าพี่ปล่อยแล้วไงลูกพี่ทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
เล็บปุ๊บ ปุ๊บเกิดใหม่ขึ้นทุกวันเพราะว่าดาวิกาขยันเล็บมากเล็บเล็บเล็บ
มันไม่เข้าอุปมาแต่ว่าจริงๆครับเล็บปุ๊บคือเกิดขึ้นจริง
ใช
เอาเหรอ่
หนูชอบเล็บปุ๊บ
ทำไมอ่ะ
ชอบเล็บปุ๊บเวลาที่เขาแบบ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไปแล้วรุนแรงเลยแล้วกันปุ้งไป
ระเบิด
ฮิวจิตใจฮิว
เลย
ก็คือใหม่อย่างนี้
จิตใจ
ใช่ค่ะแต่มันเข้าง่ายง่ายพี่
ให้ไปกับ แล้วใครเอาเราเข้าอ่ะ
หนูก็ไม่อ้อนให้มันเอาหนูเข้า
พี่ใหม่ออกพี่ใหม่แบบพาพี่เข้าหน่อย
ออกเอง เอาเอง
เข้าหน่อย
พาพี่เข้ากลุ่มหน่อย
หนูก็บอกว่าแบบหายโกรธแล้วเนี่ย
โอ้ย
ดึงเข้ากลุ่มหน่อย
จริงๆตอนแรกเราตกใจมาตอนที่เขาเล็บพูดออกไปอ่ะ
แรกๆหนูก็แบบ
มันชินแล้วมั้ง
อุ้ยครั้งแรกคือ
หนูก็ ตกใจมากหนูแบบ
ใช่
อุ้ยหนูทำอะไรผิดมากๆหนูแบบรู้สึกผิดมากๆกับพี่ใหม่หนูขอโทษแล้วก็สักพักพี่ใหม่ก็ดีขึ้นเอาพี่เข้าหน่อย
ใช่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 
แต่ว่าพอตอนวันที่ออกจากคุกไปกับวันที่กลับเข้ามาบทสนทนาไม่มีอะไรคืบหน้าไปเลยยังเป็นอันเดิมไม่มีใครกล้าคุยไม่มีใครกล้าคุย
ช็อกน้ำกันอยู่
ใช่ครับเงียบ
ชอบน้ำชอบน้ำค่ะ
เงียบ
แต่ว่าชินแล้วนะชินยังอ่ะอยู่
เราเป็นไงบ้างพี่ใหม่ น่ากลัวยังไงบ้างสำหรับเรา
ของหนู
ก็เลยถาม
หนูรู้สึกว่าก็ด้วยความที่ใหม่ห่วงมากๆค่ะพี่ใหม่ก็จะพูดตรงๆเลยแต่ว่าพี่ใหม่พูดพี่ใหม่ก็จบเลยแล้วหนูก็จะแบบอ๋อโอเคหนูต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้ผิดจริงๆพี่เขาคงจะไม่พูดค่ะก็
แต่ใหม่พูดแล้วใหม่จบเลยไงแต่ว่าบางคนเขาจะไม่จบอารมณ์เขาก็จะไปต่อเนื่องแต่ใหม่คือแบบใหม่จบอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องปรับ
ใช่
จริงๆใหม่ อะไรนะไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าสร้างซีนให้น้องเขาหรือว่าเราไม่ได้ดั่งใจจริง
คือบางทีอ่ะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ มันยิบย่อยเนาะอยู่ด้วยกันมันน้อยมันไม่ได้เรื่องใหญ่นะคะมันแบบบางเรื่องก็ใหญ่
อืม
บางเรื่องก็ใหญ่เป็นแบบเรื่องที่แบบต้องประชุมทีมอะไรเงี้ยก็มีค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการ ปรับ ปรับให้เด็กๆเรียนรู้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กๆที่เข้ามาในวงการอะค่ะมันจะมีทุกคนจะมีความเป็นตัวของตัวเองพอเข้ามาในองค์กรก็ต้องแบบรับรู้ว่าโอ้เดี๋ยวจะทำงานมันจะหนักนะต้องเจออะไรบ้างเคารพผู้ใหญ่นะเจอทุกฝ่ายนะไปกองถ่ายเนี่ย ไหว้ทุกคนทำตัว คือแค่แบบสมมติว่าหนูได้รับรู้ว่าน้องคนนี้เข้ากองแล้ว เหมือนถ้าลืมไหว้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะ approach เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าแบบ เห็นว่าน้องหลุด พฤติกรรมไปเด็กอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ทันคิดอะไรเงี้ยหนูก็จะเข้าบอกเลยว่าลูกอันนี้แบบนี้นี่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 อะไร
ไม่ทันคิด
เขาก็จะบอกเขาเลยคือเราก็อยากจะให้น้องอ่ะเป็นทั้งเบื้องหน้าที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเบื้องหลังที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังรักหมายถึงว่าทั้งทีมไฟทีมทุกทีมเลยทีมตากล้องอ่ะ อยากให้ทุกคนรักอยากให้เขาเป็นนักแสดงมันไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบ คืออยากให้โตไปแล้วเป็นทำงานเป็นตากล้องได้
แต่
อยากเป็นก็อยากเป็นแบบอยู่กับพี่ๆได้
ที่เขาแบบสอนตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกที่เขาก็จะให้ไปดูถ้าสมมติเราไม่มีคิวเราก็ ไปดูกองว่าใครที่เขาทำงานยังไง
ใช่ ลองให้เขาไปเป็นสวรรค์เนี่ย
ใช่ใช่
แต่ด้วยความที่อยู่ในกองอยากถามว่า moment เคมีของมันเป็นยังไงบ้าง
น่ารักครับ
มันเกิดขึ้นตอนไหนที่รู้สึกว่า
คือจริงๆคู่นี้เขาผ่านด้วยกันมาเยอะมากคือตั้งแต่ช่วงแรกๆมันมีช่วง moment ที่แบบ เหมือนถ้าเขาไม่จับมือกันไว้มันก็จะไปไม่รอดมันถึง่ขั้นที่ผมว่าผมกับน้องใหม่คุยกันว่าจะเลิกโปรเจกต์
ใช
นี่เรื่องจริงคือแบบเหมือนอีกประมาณ
ตอนนั้นถ่ายไพลอตแล้วด้วยค่ะเราก็จะเลิกทำ
อีก 2 อาทิตย์จะเปิดกล้องอะไรเงี้ยก็เรากำลังต้องลงเงินจำนวนมหาศาลมากเพื่อสร้างโปรเจกต์เนี้ยแต่ว่าเรายังรู้สึกไม่ได้มั่นใจในเด็กสองคนนี้มากเท่ากับที่เราคิดเหมือนแบบเป้าหมายยังไม่แน่ใจเป้าหมายเป็นเป้าหมายเดียวกับเราหรือเปล่า ก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย ไหวไหมเนี่ยมันแบบ มันไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตเป็นแบบที่เราต้องการแบบที่เราคิดแล้วก็ตัวเขาเองก็มีความปรารถนาที่ไปถึงจุดเดียวกันหรือเปล่า ก็เลยมานั่งคุยกันนะพอคุยกันแล้วก็ณวันนั้นนะมันมี magic บางอย่างเกิดขึ้นคือพอมองไปเราได้เห็นว่าสองคนนี้เขาเป็นทีมเดียวกันจริงแล้วเขาก็แบบ เขามีความรักและปรารถนาดีต่อกัน พอบอกเขาไปว่ามีความคิดจะเลิกโปรเจกต์ เขาไม่มีการโทษกัน เขาแบบเหมือนแบบไม่ทำผิดเธออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่เขาแบบเหมือนแบบเขาเข้าใจสถานการณ์แล้วเหมือนกอดคอร้องไห้กันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มาแล้วหมายถึงว่าเป้าหมายของเขากับเป้าหมายของเราเป็นอันเดียวกันเขาก็แบบเขารักกันแล้วก็เป็นสองคนที่ปรารถนาดีต่อกัน
อย่างเราสองคนได้รับรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาว่า moment โปรเจกต์ไอ้ moment มันไม่ขึ้นเคมีมันยังไม่มา ผู้เกิดผู้เดียว
ค่ะ
เรารับรู้ไหมว่ามันยังไม่เกิด
รับรู้ค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนเราก็ทำงานมาเรื่อยๆตั้งแต่แรก แล้วเราก็เหมือนแบบพยายามคุยกันพยายามปรับกันเรื่อยๆค่ะแล้วพอมาถึงวันนั้นที่พี่เขาเรียกประชุมคือมันแบบเข้าใจทุกคนมากๆเข้าใจพี่ๆด้วยค่ะว่าทำไมสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้น
มันต้องทำยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าให้มันมีเคมีตามที่เขาต้องการเพราะว่าถ้าทำไม่ได้เขาก็จะยุบโปรเจกต์
เปิดใจ ค่ะ
ก็คือเปิดใจจริงๆแบบที่พี่ใหม่บอก
หนูเรียกมาเปิดใจเลยแล้วก็บอกเลยว่าไม่ชอบกันและกันอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นมาบ้างคือตอน
ใช่ คุยกัน
คุยกันตรงๆไปเลย
ที่
เพิ่มตัวตรงไหน
พี่ไม่เห็น ใช่แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตรงกันมาตลอดแล้วตอนนี้เขาก็คือแบบ
ตรงอย่างเดียว
อยู่ดีก็ชอบ
ตรงอย่างเดียว
หลังตรงไป
อยู่ดีก็ชอบ
คือ
ตรงมาก
เลยก็ตรงมากคือแบบว่าอย่างนี้ก็เลยแบบไม่รู้เคมีที่ออกมามันเป็นเคมีอะไรแล้วตอนนี้ ก็แล้วแต่เลยละกันค่ะมันคือมันก็รู้กันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อะอย่างใน ClaireBell เราจะได้เจอแบบ มวลไหน ของการได้รับรู้ ความสัมพันธ์
เรียกว่าร้อนพูดว่าร้อนแรงได้ไหม
โอ้
หนูพูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวหนู
เออ
โอ๊ยตอนไปเช็คเทปหนูบอกว่าไหวไหมลูกเป็นไม่บอกหนูไม่ติดค่ะ
เออ
นี่หนูพูดแบบนี้หนูไม่ติดค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอลูกเอา cut scene เนี้ยเอาออกไหม
เออ
พี่ว่าเอาออกเถอะ หนูไม่ติดค่ะ
เอาได้หมดเลย
หนูไม่ติด สองคนยก
พอค่ะ
พี่บอลก็แบบ
หนู
หนูอะโอเคหนูได้หมดเลยถามน้องแป้งดีกว่า
เออ
แล้ว
เออ
ใช่หนูบอกได้ติดไหม
เขาก็ แล้วแต่ หนูก็ตามพี่บอลค่ะไม่ติด
เออ
เอ้ย
เพราะว่าบรรยากาศใดๆสมความที่แบบผู้จัดทุ่มเทเนาะ
มันเป็นงานอาร์ต
สร้าง งานอาร์ตรังสรรค์คุกนู่นนี่นั่นมา ทุ่มสุดตัวเนาะ
สุดตัว
สุด
หมายถึงสุดตัวแล้วเราถือว่าเราได้อยากจะสร้างสิ่งที่ แบบไม่เคยมีมาก่อนให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เต็มที่แล้วค่ะ
ในส่วนของหมดคนก็คาดหวังการเสิร์ฟ เราต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆให้น้องๆเสิร์ฟอะไรคนดู
อะไรนะครับ ก็คือจริงๆแล้ว ตอนแรกผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์การเขียนบทมาก่อน แต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว Girl Love อะสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาคือสุดท้ายเป็นเรื่องความรักมันเป็นสองคนที่เขามีความรักต่อกันผมก็เลยใช้เรื่องความรักเนี่ยเป็นจุดนำแล้วก็เอาความ ประเด็นต่างๆเอาเนื้อเรื่องความเข้มข้นต่างๆสอดแทรกเข้าไปแล้วก็ให้ความรักของสองคนตัวนำก็เลยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรื่องว่าแคร์เบล เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนคือแคร์กับเบล เลย ก็ใช้ประสบการณ์การเขียนบทที่มันก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็คือผมก็ทำมาแต่หนังอะไรเงี้ยก็ คนที่เห็นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแตกต่างนิดนึงเพราะว่าเราก็อยากให้แบบได้
แตกต่าง
feeling ของความเป็นภาพยนตร์
แต่เข้าไปดูนี้ก็จะทรงเหมือนดูหนัง
ใช่ครับ
จะเป็นเหมือนหนัง
ใช่
ใช่เราถ่ายไปในแบบหนังอยากให้ on ลงทุก EP เลยอ่ะ
เออ
แฟนคลับจ๋า
แต่ไม่มีเงิน
รักกันเยอะ
เออ
แต่ไม่มีเงิน
ไม่ครับจ๋า
ๆแฟนคลับจ๋า support กันเยอะๆเราจะไปดูในโรงเดี๋ยวแม่เคลียร์คิวสองคนนี้ให้ไปดูด้วยเลย
ครับ ใช่ ใช่
เออ ให้น้องๆฝากเลย
ค่ะ ฝากเลยค่ะฝาก
ค่ะฝากด้วยนะคะแคร์เบลคลั่งรักนักโทษค่ะมาลุ้นกันว่าความรักระหว่างแคร์กับเบลนะคะในสถานที่ที่ดูไม่มีเขาเรียกอะไรนะคะไม่มีความหวังนะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ใช่ค่ะสามารถติดตามนะคะแคร์เบลคลั่งรักนักโทษนะคะทุกวันเสาร์เวลา สามทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน 31 ค่ะแล้วก็ทุกๆ Media Production และก็มีเวอร์ชัน uncut นะคะที่ L1D ค่ะ
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมครับ
เรียกว่าจะ peak ทุก EP แน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ฝากด้วยนะคะ
insert ค่ะ insert ก็คือต้องดูให้ครบทุกกล้องที่เขาอยากให้ได้ทุกกล้องเห็นดูให้หมด
สแกนไปทีละภาพ
เออสแกนทุกกล้อง
เริ่มต้นจากมือถือนี้ก่อนเลยนะ มือถือนี้ลูกครับแต่ว่าผมเริ่ม1 2 3นะ1 2 3ขอบคุณครับ
เนี่ยใครเรียกเราก็มอง มีแล้วหนึ่ง
อุ้ย พูดมาชื่อคนเดียวเลย
เดี๋ยวแต่วันนี้เราไม่อยู่กลาง มันบอกว่าเขา ไม่อยู่กลาง
ทุกคนก็มี ชื่อพี่ตี